สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีข่าวดีมาบอกกับ คุณแม่บ้านนะครับสำหรับไม้กวาดนะครับ ปกติแล้ว เราซื้อมา1อันนะครับ อายุการใช้งานก็ ครึ่ง ปีมั่งนะครับ หรือปีหนึ่งนะครับเขาก็จะดอกหญ้าเขาจะขาดหลุดไปนะครับ สำหรับเทคนิคนี้ผมก็ได้มาจาก คนขายไม้กวาดนะครับ ที่กรุณาบอกมานะครับ ก็คือ เราซื้อมาแล้ว เราทำแบบนี้นะครับ อายุการใช้งานเราก็จะยาวขึ้นนะครับ จากปกติ นานสุดก็ประมาณปีหนึ่งครับ ถ้าเราทำแบบนี้ เราสามารถใช้ได้2 ปีถึง3 ปีนะครับ เพราะว่าไม้กวาดอันหนึ่งก็ราคาเกือบ100นะครับ สิ่งที่ผมจะใช้ก็คือนี่ครับเป็นน้ำยาล้างจานเรานะครับ ง่ายๆครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะเอาน้ำยาล้างจานนะครับ นี่ครับมา ใส่แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลูบไปให้ทั่วนะครับ นะครับสำหรับไม้กวาดใหม่นะครับ หรือจะเป็นไม้กวาดเก่าที่ยังไม่เคยทำก็ตอนนี้ก็ทำทันอยู่นะครับสำหรับคุณแม่บ้านนะครับ ครับแล้วก็โรยไปแล้วก็เอามือลูบให้ทั่วนะครับ ครับ ลูบให้ทั่วนะครับทั้ง นี่ครับสองฝั่งเลยนะครับ เราก็ยอมเปลืองน้ำยาล้างจานนิดนึงนะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานไม้กวาดเราก็จะได้นานขึ้น หลายเท่านะครับ นะครับเราใช้น้ำยาล้างจานนะครับ จะทำให้ ดอกหญ้านะครับ ที่เป็นไม้กวาดเราเหนียวนะครับ แล้วก็ทนทานใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ นี่ครับ ถึงแม้ใครจะซื้อมานานแล้วนะครับกำลังใช้อยู่ครับ สามารถทำวิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะยืดอายุการใช้งานไปได้อีกนานเลยนะครับ นะครับ ถึงตอนนี้นะครับ เราสามารถเอาไปกวาดได้เลยนะครับ หรือจะรอให้แห้ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับทำแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อ คุณแม่บ้านนะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดติดตามนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วย กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อที่ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมานำเสนอให้กับทุกๆท่านต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ